สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนของนุชนะคะ วันนี้นุชจะพามาทำองุ่นกวน ได้องุ่นมาเมื่อวันก่อน จะพาทำองุ่นกวนวันนี้แดดดีจ้ะเพื่อนๆ ส่วนผสมก็มีน้ำตาล เกลือ แป้งมันจ้ะ ไปลุยกันเลย
แล้วเราจะมาแกะเอาเฉพาะเม็ด เอาก้านออกเนาะ เราจะได้เอาไป ต้มแล้วก็เอาไปปั่น ได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่แน่นุชอาจจะปั่นก่อน เพราะว่าเม็ดมันเยอะ เดี๋ยวนุชเริ่มทำเลยเนาะ
อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพคือเป็นองุ่นไข่ปลา เราต้องแกะเม็ดกับก้านแยกออกจากกันค่ะ แล้วก็เอามาล้างอีกที
แล้วเรามาล้างอีกรอบหนึ่ง ล้างน้ำเกลือ แยกเม็ดออกจากก้านเรียบร้อย
นุชจะกรองสองรอบแล้วก็เอาเมล็ดออกสองรอบค่ะ เมล็ดเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ เมล็ดเล็กๆน้อยๆ จนต้องเปลี่ยนตะแกรง ที่กรองนะคะ หลังจากนี้ก็กวนจนเหนียวข้นเลยนะคะ แล้วเราก็จะ เตรียม นำไปตากกัน หลังจากกวนรู้สึกว่าเหนียวข้นแล้วก็เตรียมถาด เทใส่ถาดดูสีสันสิเพื่อนๆ สีธรรมชาติเลยนะคะเนี่ย สีสันสดใสมาก น่ารับประทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะตอนนี้ นุชก็แยกออกมาเป็นสองถาด แต่เดี๋ยวจะแยกออกมาเป็นถาดที่สามค่ะ เพราะรู้สึกไม่อยากให้หนาเกินไปค่ะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปตากข้างนอกกันวันนี้แดดดีอากาศสดชื่นมาก
หลังจากนี้ถ้าอากาศดีๆแดดสดใสน่าจะประมาณสักสองวันค่ะก็แห้ง แล้วหลังจากแห้งแล้วเดี๋ยวหนูจะแบ่งเอาไปให้แม่ แม่ย่าแล้วก็พี่สาวค่ะ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
ลมแรงมากเลย สีสันน่ารับทานมากเลยเพื่อนๆ
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนที่รับชมและติดตาม ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ